สวัสดีครับ พบกับ Galaxy Watch หก จาก Samsung นะ อันนี้เขาส่งมาลองก็ลองนะครับ เพราะว่าอยากลอง Smart Watch มานานแล้ว ปกติจะใส่ Smart Band ซะส่วนใหญ่นะโดยรุ่นนี้เขามีจุดเด่นคืออะไรเดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกคือหน้าจอครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว เป็นจอ AMOLED ที่เราคุ้นเคยกันดีนะ แต่ Galaxy Watch หก เนี่ย พื้นที่การแสดงผลเยอะขึ้น ขอบบางลง อันนี้คือข้อดีนะ เพราะว่าคุณได้พื้นที่แสดงผลเยอะขึ้น แต่ตัวเรือนเนี่ย มันใส่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ขนาดเล็กลงนะครับ อันนี้คือข้อดีหลายคนชอบเลย การ touch screen ต่างๆ ลื่นไหลนะครับ การใช้งาน gesture ต่างๆ ความสว่างถือว่าดีทีเดียว เป็นจอ AMOLED นี่แหละ แล้วก็สามารถสู้แสงกลางแจ้งได้ดีนะครับ เวลาเราไปใส่แบบเดินข้างนอกหรือไปออกกำลังกายภายนอกอะไรเงี้ย ก็สามารถดูคอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างคมชัดขึ้น body เป็นโลหะเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นความทนทานเนี่ยค่อนข้างหายห่วงเลย แล้วน้ำหนักเบาด้วย ส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ built-in แบบจัดเต็มนะ จะเป็นพวก biometric พวก skin temperature ต่างๆ เนี่ย การวัดผลเนี่ยแม่นยำมากๆนะครับ เทียบกับรุ่นก่อนหน้า แล้วก็เรื่องของสายนะครับ ก็คือเป็นสายยางธรรมดานี่แหละที่แถมมาในกล่องนะ แต่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้คือขนาด สี่สิบสี่ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสาย ยี่สิบ ค่อนข้างจะมาตรฐานเลย แล้วก็มีตัวล็อกที่เปลี่ยนได้ง่ายด้วยนะครับ ที่น่าสนใจคือรันบน Wear โอ เอส ของ Google นะครับครอบด้วย One ยู ไอ ของ Samsung เอง ก็จะมีความผสมกันระหว่างฟีเจอร์ของ Samsung กับ Google แล้วก็การพวกรองรับ compatibility ต่างๆ จะเป็นพวกแอปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนพวก Watch Face อัปเดตต่างๆ ผ่าน Galaxy Wearable ได้เลย นอกนั้นสามารถใช้งานบน Galaxy Watch หก ได้ส่วนใหญ่ คือนาฬิกาเนี่ยสามารถใช้งานแบบ Standalone ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีการ sync ข้อมูลบ้างผ่านมือถือเท่านั้นเองนะ อย่างแอปพลิเคชันเนี่ยคุณสามารถโหลดผ่าน Play Store บน Galaxy Watch ได้เลยนะครับ หรือสามารถเข้าไปโหลดในมือถือได้เช่นเดียวกัน Line ก็เล่นได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลย คือสามารถเล่น Line ได้ เช็คข้อความได้ สามารถตอบได้ด้วยนะครับ จะเป็น Emoticon หรือพิมพ์ตอบก็ได้เหมือนกัน อันนี้เซอร์ไพรส์แล้วก็เรื่องของการใช้เป็น preview แล้วก็ลั่นชัตเตอร์นะครับ อันนี้ใช้ได้กับ Samsung เกือบทุกรุ่นเลย คือมันสะดวกนะสำหรับใครที่ถ่ายเซลฟี่หรือถ่ายกรุ๊ปเซลฟี่บ่อยๆนะครับ คือไม่ต้องเล็งจอสามารถดูผ่านนาฬิกาได้เลย อันนี้ก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจเหมือนกัน รุ่นนี้รองรับ จี พี เอส ในตัวนะครับ แต่การจับสัญญาณอาจจะไม่ได้เร็วมากนะ เพราะช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยนะครับ ฟ้ามันค่อนข้างจะครึ้มนิดนึง แต่การออกกำลังกายก็ถือว่าทำได้หลากหลายมากนะครับ ทั้งโหมด Indoor Outdoor Cardio ต่างๆนะครับ และการวัดค่าต่างๆเนี่ยค่อนข้างละเอียดด้วย สามารถเช็คได้จาก Samsung Health นะครับ คือมันจะบอกหมดเลยว่าคุณวิ่งอะไรเท่าไหร่นะครับ อัตราการเต้นหัวใจแผนที่ จี พี เอส โอ้โห มันบอกหมดเลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดมากนะ แล้วก็เรื่องของอื่นๆ อย่างพวก Heart Rate อะไรเงี้ย คือใส่นาฬิกาในชีวิตประจำวัน มันจะวัดให้ auto นะ อย่างพวก เอส พี โอ ทู ก็วัดให้เหมือนกันนะครับ ว่าอยู่ใน range ประมาณไหน อีกอันที่ชอบคือเรื่องของฟีเจอร์ผ่อนคลายนะครับ คือ Samsung Health เนี่ย มันจะมีพวกเพลงผ่อนคลายเสียงธรรมชาติต่างๆ คือ ช่วยให้การผ่อนคลายทำสมาธิหรือกำลังจะนอนอะไรอย่างนี้ก็สามารถเปิดเพื่อแบบกล่อมได้นะครับ คือมันทำให้หลับง่ายขึ้นพอสมควรเลย แล้วก็มีเรื่องของการวัดค่า บี เอ็ม ไอ นะ คือเราน้ำหนักเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่นะครับ สามารถวัดได้แล้วก็คำนวณออกมาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าละเอียดดี แน่นอนว่าอีกฟีเจอร์ที่คนถามเยอะคือวัดค่า ECG หรือวัดจังหวะการเต้นไฟฟ้าหัวใจนะ สามารถวัดได้เลยนะครับ แล้วก็มีการประมวลผลคร่าวๆออกมา ตัว ECG เนี่ยจะเป็นการแตะที่เซ็นเซอร์ แล้วก็วัดค่าอะไรต่างๆออกมานะครับ ซึ่งระบบจะมีการประมวลผลใน Samsung Health นะ ส่วนวัดความดันเนี่ยจะมีการเทียบกับเครื่องวัดจริงๆอีกทีนะครับ เพื่อทำการ calibrate ให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้น ซึ่งผลต่างๆเนี่ยก็จะถูกเก็บบน Samsung Health อย่างที่เห็นนะครับ คือเราไปเช็คย้อนหลังได้เลยเช่นกัน อื่นๆก็มีรับสายโทรออกนะครับ ใช้บ่อยมาก เพราะว่ามีคนโทรเข้ามาก็ขี้เกียจหยิบเครื่องมาก็สามารถใช้ Galaxy Watch หก เนี่ยรับสายได้เลยนะครับ คือมันมี speaker ในตัวด้วย ก็ถือว่าใช้งานบ่อยมากๆนะครับ หรือกดโทรออกไปเลยก็ได้เหมือนกัน สามารถเช็คข้อความได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รองรับภาษาไทยค่อนข้างสมบูรณ์เลยในเรื่องของฟอนต์อะไรต่างๆ แล้วก็ตอบกลับได้ด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคทีเดียว รองรับ Google Wallet ด้วยนะครับ คือเพิ่มบัตรแล้วก็แตะจ่ายผ่าน เอ็น เอฟ ซี ของนาฬิกาได้เลย อันเนี้ยสะดวกเพราะปกติมันจะใช้มือถือเนาะ แล้วก็มีเครื่องเล่นเพลงในตัวนะครับ สามารถโหลดเพลงเข้าไปได้ แล้วก็เล่นผ่านในนี้ได้เลย อย่างพวกแอปสตรีมมิ่งก็รองรับนะ อย่าง Spotify หรือคุณก็สามารถเปิดแล้วก็ฟังได้บนนาฬิกาเช่นเดียวกัน สรุป Galaxy Watch หก นะครับ ส่วนตัวก็ชอบนะ เพราะฟีเจอร์มันครบดี เรื่องของแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ สอง วันกว่าถึง สาม วันนะครับ แต่ถ้าใครใช้เยอะผมว่าชาร์จ สอง วันทีก็โอเคแล้วนะครับ เรื่องของการสวมใส่ก็สวมใส่สะดวกดี แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ใช้มันควบคุม smart home ก็ได้ เพราะว่ามัน sync กับตัว SmartThings ได้เหมือนกันนะครับ ก็ของ Samsung นั่นแหละ เช่นเดียวกับลั่นชัตเตอร์นะครับ คือ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นางพับจอไม่ได้ ดังนั้นใช้ในการลั่นชัตเตอร์โคตรสะดวกเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์ที่ชอบมากๆ แล้วก็กันน้ำครับ แน่นอนว่าสามารถกันน้ำได้ สายว่ายน้ำก็ได้เหมือนกันนะ Galaxy Watch หก ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าซื้อทีเดียวนะครับ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะ เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ กับรุ่น สี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทกับรุ่น สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะ